สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับวันนี้ผมอยู่บ้านช่างหยอยนะครับ วันนี้จะมาแอบดูมีดช่างหยอยได้ข่าวว่าช่างหยอยไปต่างจังหวัด เราก็จะมาแอบดูมีดที่แกทำค้างไว้ว่ามีมีดอะไรกันบ้างสวยงามครับเป็นตำนานเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยต้นตำรับแห่งด้ามไม้ไผ่นะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่ครับบ้านช่างหยอยครับ ช่างหยอยอยู่ก็ <laughs> ช่างหยอย มาแล้วครับนึกว่าไปต่างจังหวัดครับ ครับวันนี้มา ว่าจะมาแอบดูมีดนี่เห็นกองอยู่นี่มันสวยเลยนะครับ โอเคครับมีดที่อยู่นี่เป็นมีดอะไรบ้างครับช่างหยอยเดี๋ยวผมดู
มี
เนาะ
ส่วนมากก็เป็นเหล็ก
โอ้
chipper ครับเนี่ยเขาเรียก
นี่เป็นเหล็ก Chipper Steel โอ้
chipper
ชุดนี้ที่ผมเห็นทำค้างไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะเนาะ
ครับผม
โอ้โหด้ามไม้ไผ่ดูครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือ ไม่มีเวลาว่างเลยใช่ไหมครับช่างหยอย
ครับไม่มีเวลาว่าง
เดี๋ยวรอมีเวลาว่างเมื่อไหร่นะครับแกจะมาเก็บงาน
มีแต่งาน
นะครับนี่ชุบหมดแล้วนะบางเล่มก็ขัดซาตินขัดมือนี่เห็นไหมครับขัดมือจะเป็นเส้นแนวยาวนะครับ เนี่ยมันจะเกลี้ยงๆคนละอย่างกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูระหว่างสองเล่มนี้ นะครับ นี่
ถ้าผิวซาตินจะคลาสสิกกว่า
ซาตินจะขัดเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยจะเป็นขัด เงาด้านขวางลงมานะครับเพราะฉะนั้นขัดซาตินจะต้องเอากระดาษทรายถูแบบนี้ แนวยาว โอ้สวยมากเพื่อนๆ ทรงมีดลาบ ด้ามไม้ไผ่ดูครับ นี่แหละครับต้นตำรับแห่งด้ามไม้ไผ่ ต้องช่างหยอยเท่านั้นครับ ไม้ไผ่ตันชุดนี้ด้ามไม้ไผ่ช่างหยอย
คัดพิเศษ
เอามาจากที่ไหนครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นกาญจนบุรี
ของกาญจนบุรีเหรอครับ
รับงานที่โน่นก็
นี่
ไอ้
คือช่างหยอยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ไปก่อสร้างที่กาญจนบุรี แล้วหลังวัดมันมีป่าใช่ไหมครับช่างหยอยช่างหลังวัดมีป่า ก็เลยไปขุดเอาด้ามไม้ไผ่มาเนี่ยครับ
เป็นไอ้ไม้ไผ่ ทั้งภูเขาครับภูเขาทั้งภูเขา
คือหลังวัดทั้งภูเขาอ่ะมีแต่กอไม้ไผ่ครับ ก็เลยขุดมาหลายกระสอบ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับคือนานละนะครับ ปีนึงถึงหรือยังครับช่างหยอย
ปีกว่าเกือบ 2 ปี
ปีกว่า เดี๋ยวเรามาดู นี่หนึ่งเล่ม เดี๋ยวผมจะค่อยๆเรียงให้ดู สองเล่ม อีกสักพักนู่นแหละครับผมจะนำมาแบ่ง ในช่องน้าตีมีดเดินป่านี่ครับในช่องของน้าตีนี่แหละครับ อุ้ย บางเล่มเปิดคมแล้วนะ
เปิดคมแล้วครับ
นี่ โอ้เล่มนี้มี รอยไม้แล้วเนี่ยคาบ test เรียบร้อยแล้วเนี่ย เล่มนี้ test มาเรียบร้อย ความยาวประมาณ
อันนี้ทำบาง อีกนิดนึง
9 นิ้วเนาะ ด้ามไม้ไผ่ตัน
ดูว่าเหล็กตัวนี้ ความบางมันจะรับน้ำหนักการฟันได้สักเท่าไหร่ ก็เริ่มเปิดบางไปเรื่อยๆเหล็ก
อ๋อ
chipper
ปอกคอเคาะลายสแตนเลสเคาะลาย เล่มนี้เปิดบางพิเศษ เล่มนี้เปิดบางโอ้บางจริงๆครับเนี่ยรูปคมดูบางจริง อยากลองดูว่า chipper เปิดคมบางแล้วมันจะรองรับน้ำหนักรองรับความแข็งของเนื้อไม้ได้เท่าไหร่นะครับ สวย นี่
ตัวนี้หายาก ตัวนี้เป็นไผ่สีสุก คือถ้าไผ่สีสุกเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นไผ่สีสุก
หายากอยู่พอสมควร กว่าจะได้ทรงนี้มา
ตัวนี้เป็นมีดแข็งใช่ไหมครับนี่มีดแข็ง
อันนี้เป็น K353 ตีทิ้งไว้นานแล้ว
นี่น่าจะเป็นอะไรครับเนี่ย
K353 เหมือนกัน
K353 อ๋
ตัวนี้เป็น SKD11 นั่นก็ K353
อนี่ SKD11 นี่ เตรียมเรียบร้อยแล้วเข้าด้ามเป็นแบบกันนี่ด้ามเขา กวางกาดทองเหลืองนะครับ นี่ก็นี่น่ารักดีมีดเล็กเห็นไหมครับ ลาบซอย ได้หมดครับไซส์นี้ทรงนี้นะครับทรงแบบนี้มันเป็นทรงมาตรฐาน
ฟันได้
ด้ามไม้ไผ่ สวยงามครับ
เหลือเยอะมีดครัวมีดอะไรยังไม่ได้เก็บงาน
เล่มนี้ลองดูแล้วใช่ไหมครับช่างหยอย มีไม้อะไรลองเทสสักหน่อยไหม
เอาไปหน้าบ้านไปเลย
<laughs> มีดเล็กมีไหมครับช่างหยอย
เล็กมีเยอะ
เห็นตอนนั้นน่ะเป็นกองเลยมีดเล็ก แกเก็บไว้ในบ้านนะครับ กลัวหาย เรื่องของเรื่องคือกลัวหายแกเป็นผู้รับเหมาแกไม่ค่อยได้อยู่บ้าน สวยมากชุดนี้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน นี่ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
มาเป็นกองทัพ
โอ้เนี่ยครับนี่แหละครับที่ผมอยากมาดูคือชุดนี้ นี่ที่อยากมาดูคือชุดนี้ เดี๋ยวผมตั้งขากล้องแป๊บนึง
เราเก็บรายละเอียด ก็คือ ดูให้ด้ามมันเหมาะสม
อ่ะตั้งขากล้องเสร็จละ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากมีดแร่ ด้ามไม้ไผ่ มันอันเล็กนะมันหยิบย่อยมือคือ มันทำช้า มันต้องค่อยๆแต่งนะครับแต่งมีดเข้าหาด้าม แต่งมีดเข้าหาด้าม คือเราอ่ะมีด้ามเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ใช่ว่าด้ามแต่ละด้ามเนี่ยมันจะใส่ได้กับมีดทุกใบได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้ามแต่ละด้ามอ่ะ เวลามันใส่ไม่ได้เราก็ต้องเก็บด้ามไว้ก่อน เก็บด้ามไว้ก่อน
ความยากของด้ามไม้ไผ่ก็คือ เราต้องหามีดเข้าหาด้ามไม่ใช่ว่าแต่งด้ามเข้าหามีด
เมื่อก่อนเนี่ยเราแต่งด้ามเข้าหามีดนะช่างใหญ่เนาะแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องแต่งมีดเข้าหาด้าม
ต้องทำมีด ทำมีดเข้าหาด้าม
เวลาเรามีด้ามตัวนี้เสร็จเนี่ย ใช่ว่าจะใส่ทรงไหนก็ได้เราต้องมาตีขึ้นรูป ที่เป็นทรงมีดเพื่อให้เข้ากับตัวด้ามเนี่ยเห็นไหมครับ
ตัวไหนมันเกินไปเราก็ปาดนะ มันจะยากตรงที่ว่าตอนเข้าด้าม
อันนี้ chipper หรือ N6 ครับช่างหยอย
ตัวนี้เป็น chipper หมดเลยครับ
chipper เนี่ยดูตัวนี้ครับ มีดซุย มีดซุยเล็กมีดแล่นะลาบได้เนี่ยทรงนี้ลาบได้ผมเห็นมีคนเอาไปแข่งลาบอยู่เล็กๆเนี่ยลาบแต่ว่าเป็นลาบมีดคู่อย่างนี้ครับเนี่ยลาบมีดคู่ โอ้ สวยงามมากครับ โอ้มีเยอะเลยครับเนี่ย ดูนี่เป็นด้าม นี่ก็เป็นด้ามเขา ทรงมีดลาบเล็ก นี่เนี่ยตัวนี้ก็เป็นทรงเหมือนมีดทำครัวมีดเดบะเห็นไหมครับปลายมันจะโค้งลงมา ปลายมันจะโค้งลงมาแล้วก็ บอกไม่ถูก <laughs> ผม ก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับนะนี่ ดูแต่รู้อยู่ว่าการที่จะทำมีดเข้ากับด้ามเนี่ยมันคือมันเข้ากันมันเข้ากันพอดีกับรูปทรงมีด เนี่ย เดี๋ยวก็รอแต่งกันเดี๋ยวเข้าไปอีกนิดหนึ่งตอนนี้คือยังเข้าไม่สุดได้เข้าได้แค่นี้ แต่ทุกใบนี่ชุบหมดแล้วใช่ไหมครับช่างหยอย ชุบหมดรอเก็บงานเก็บผิว
เราเก็บ
ตัวนี้ยังเป็นผิวกระดาษทรายคือกระดาษทรายหยาบอยู่เห็นไหมครับเนี่ย
ยังอยาก
หยาบอยู่เดี๋ยวเราต้องไปเก็บเบอร์ละเอียด ขึ้นไปอีก แต่นี้เป็นมีดแร่เลยทรงมีดแร่เลย
แต่หูทรงใส่323
นี่ตัวนี้ก็เป็นมีดแร่แบบยาว
ของเปิ้ลนะ
<laughs> สวยงามมากเห็นไหมครับ โอ้โห
มีแร่ก็มีเยอะ
มีดแร่ทรงเนี้ยมันมีเยอะเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บ
แร่หั่นซอย
ทำครัว
นี่ทำครัว นี่ก็เหมือนกัน เหล็ก Chipper Steel เหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับนี่ก็สวยดูด้าม ส่งด้ามค่อยๆโค้งหลั่นข้อลงมานะครับ นี่กว่าจะได้1 2 3 4 5 6 7 7ข้อเนี่ยใช้เวลากี่ปีไม่รู้แล้วก็ที่ตัดทิ้งไปอีกส่วนตัดทิ้งนี่เป็นรากนะครับเราต้องขุดยาวเข้าไปตรงนี้สรุปแล้วเวลาขุดเนี่ยประมาณคืบกว่าครับเนี่ย
ต้องเอายาวมาก่อน
ต้องเอายาวมาก่อนเป็นคืบนะครับมาประมาณนี้เลยแล้วต้องมาตัดแต่งอีก สวย
ว่างตอนไหนก็เดี๋ยว คอยเก็บงานรายละเอียด อันนี้เขาก็แบ่งไป เกือบ10ด้ามเหมือนกันนะก็
ในขนาดแบ่งไปแล้วนะครับแบ่งไป10กว่าเล่มแล้วนะครับยังเหลืออยู่เป็นกองเลยนะครับ เดี๋ยวอีกแค่อึดใจเดียวครับ ถึงเดือนไหมครับช่างหยอย
น่าจะไม่ถึงนะ
ถึงเดือนไหมครับ
มันจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดครับเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียด
คงไม่ถึงนะ เดี๋ยวรอเก็บงานนะครับ
ตัวนี้มันก็แค่เก็บไอ้
เดี๋ยวรอเก็บงานไม่ถึงเดือน
กระดาษทรายนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ เดี๋ยวรอเก็บงานอีกไม่ถึงเดือนเนี่ยชุดนี้นะครับ ไม่ถึงเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะลงในช่องน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์นะครับก็ เพื่อนๆหรือ FC นะครับที่ติดตามนะครับอย่าพลาดนะครับชุดนี้ มันดูเหมือนเยอะนะแต่เวลาลงจริงๆเนี่ยมันไม่เยอะนะครับเพราะว่าผู้ติดตามเนี่ยมันหลายหลายร้อยคนครับนะ ผู้ติดตามมีหลายร้อยคนก็ เอาแล้วใครไวใครได้นะครับนะ โอเคครับวันนี้ผมก็พามา ว่าจะมาแอบดูมีดก็สุดท้ายก็ไม่ได้แอบครับช่างหยอยกลับมาจากต่างจังหวัดละนะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับขอปิดคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ